ทำซีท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 มาสไปเดอร์แมนได้ป่ะหรืออยจะใครเห็นสไปเดอร์แมนเลยดีกว่าใหญ่ขนาดเนี้ยโอ้เออฮูเรตฮูเรตฮูเรตเทลมีฮูเรตเทลมีไม่เออที่แปดที่สองไลน์อันนี้ใครเนี้ยนอตอีทเนี้ยไฟฟโฟร์อีวันฆ่ามันตอนนี้อยู่ลากูนจริงนะครับใช่ใช่ครับผม เดือดไ้โชคอยู่ไหนอ่ะเระอังนอนเรือบองคายเซย์คาเซเซยคยเซย์คยเซย์คายเซ์คายเซย์อยู่ถนนยเซย์นายเซยคายเซยคเซย์คายเซย์คเซยายเซยคายเซย์คยเซย์คายเซย์ายเซย์คายเซย์กายเ์คายเซยายเซย์คายคายเซยคายเคาาวิ์คยาไาเดยคยเยเ็แทงเาเดยคยยอยคย อยู่ถ้าถ้ามึงไปเนี่ยเซาอินเนี่ยไปมึงเจอหลังอีทัวรหไปะโกน่นอนอ่ะเออเออมอต้มอตอมถ่านมันอยู่มันอยู่โมันอยู่โออนฟิงหลังหลังมันอยู่นี่มอตมอตมอตโอเคเลโก้กเก์คัมแบ็กีเกยร์คัมแบ็กีเกยร์คัมแบ็กเคเซาวนเนี่ยเซาเตุนปะเซาเินตุ่นปะไม่ไม่เอสะพานออนฟิงเนี่ยออนฟิงเนี่ยไสงโดิสมอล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 โอซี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 วอลเวสกีแคมป์เลยพีแคมป์เลยพี วันนอเบสเอร์นอ on the column on the c o l u m on the c o l u m คัมแบ็กอันนี้คัมแบ็กคัมแบ็กี้น้กี้ใช่ได้ใช่กิกี้แบล็คฮอกนะแบล็คแบ็คแบ็คฮอฟตัดมืด้วยันการคำเว a v e walk up walk up คเว walk up คเ a take west side t a k west side หลังดวเลย k west side t a k west side t a k w แดูเวทตัวนึ่งแทงดูเวทตัวนึงนะของดูเวทรอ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 เก็บมาล้วอินไซ์อินไซ์อินไซ์ไฟโทีทูวันอเราใหญ่มากใหญ่มากใหญ่มาก คำเสาทำเสาำเสาชปเปอร์ชปเปอร์ชปเปอร์คำเสาำเสาำคอมเสายูนอเดวาโอยู่นอเวสเดวาโอยู่นอเโอเคโฮเวสคืออะไรอ่ะทำเคอมเสวตคอมเสวตคอมเสวคอมเสวตคอมเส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 ยาคอมเสวแปเดฟอ์อเสาแปเดฟอ์อเสาคอมเสวเเกลดยงเลดคอมคอมคอมคอนเวสคอมนอเวสบอดี้ได้ปะถถถถ เอาเบสไฟอันทยี่ t r e h t e นเกนะเอ็นเนะนเกตนะเนเน cash t h e cash h e m cash e cash c a s แทงโฮแทงดูนอตอี่หระแทงดูนอตอี๋หน่อยน walkin ดูเดิ walkin ดูเดมเอาเดาบินไปคอ้ a l l k e s t walk w e t w a e s e เบอหนีดูนะบหนีดูระวังนะมันจะเอ็นเกตนะมันจะเอ็นเกตนะมันจะเอ็นเกตนะเด็บจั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 บ c ส s h ส h e ส c a ส h t ส e m c a s e แค่เตมดูนอตอีสไฟโฟบีทวันนอตอีส้าบแคบบแคบบกแคบบิ๊กแคบไว้ด้านหน้าไว้ด้นนรออไวด้นนาด้น้ลกลักคูโอะไรฮีสโฮีบบันเก็บยันเก็บยันเก็บันบยนเกบยันก็บยันเก็บันเบันเก้บันเกบนเก็บยันก็บยันเก็บยันเ่บนันี้็บยนเบันเบนเบนเก็บยนก็บนเก็บยันบนเก็บยันเบนเก็บนี่บยันเก็บนี่บยันบยันบยันเก็บยันเก็บยเก็บนก็บย แคสเซิลแคสเซิแคสเซิแคสเซิบีมแคสเซิลบีมแคสเซิบีมีแฟูลดเร์นเทิร์นเทิร์นไเทิร์นเทิร์นเทิร์น้เทิร์เิร์อิีอบอกกี้คอระวังบีมนะบีมจะเอานะรงจะเอานะระวังมันเอาที่โชดนะรที่โชกิวกิววอลนอสวอลนอสิวกิววอลนอสวอลัอการลุ้นการลุ้นรอชกกลุ้นรอชกมีแกฟูลไเิร์นเร์นบ็อกกี้บ็อกกอ้บ วอลกิ้วอลกิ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 ชารถแทไซ์ชารแท่ไซ์นะชารถแทกซีไซส์เช่ารแทไซส์ไฟโอฟีทุวัเช่ารแทไซส์นยแทีไซส์นยะฟอนยูอนอนฟอนหน่อยูฟอนหน่อยฟอนหน่อยทำซวิทำิทำิทำิบีแคฟูเดย์เินบีแคฟูเดย์กเถินะบีแคฟูเดย์กเถิระวังบิมนะวอลกิ้งวอลกิ้วอลกิวอลกิพี่จั รอรอรออวอลกวอล์กใส่เด้เอดทเธอเดทเธอดเอเมฟอนฟอนดฟอนด์มีฟอนดำเสาทำาำเสาำเสาเฟกโกเลมเาเฟโกเลมเฟโกเลมเฟโกเลมเฟกโกเลมเฟกโกเลมทำเสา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 ไฟทีทูอ่อนเดอะบีมเนวออนเดอะบิมนาออนเดอะบิมเนาออนเดอะบิมเนาบิมอยู่เสาบมอยู่เสาคิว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 ระวังมันเทเเทเเนเอวเสาทีแกูเดทเธอมีแกูเดทเีแกูเดทเจินจินจิ ตอมันจะเตือนมันจะเตืนกัดลุนกัดลุนกัดลุนวอล์ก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 วอล์กเวสต์วอล์กเวสตวอล์กเวสวอล์กเวสต์วอล์กเวสวอล์กเวสต์เดคแกรนเกตนะเดคแกรนเกตวากเป็นอัลตเจอร์จีเออัลตเจอร์จีเอฟายโอทีทูวันอัลตเจอร์จีเออัลตเจอร์จีเออัลต์เจอร์จีเอเราไวท์แจมไวท์มไวท์แจมไวท์แจมเดคแกรนเกตเดคแกรนเกตเดคแกรนเกตัิวยิวบวกอ p บวก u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 p ฟอนอเวสฟอนอเวสฟอนอเสอนอเวสเฟกโกเลมเฟกโกเลมเฟกโกเลมไม่ทันไม่ทันไม่ทันไม่เนรเาไม่เป็นไรโอเคไม่เป็นไรวอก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 อายนะอย่อยนะบกกลมันนะเออเออเออวอล์ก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 วอว์กวอล์ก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 วอลกวอลอกวอล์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 กวอี รู้มาเียไม่หนีทำนเสำนเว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 สทีเอน่อยอ่อยทน่อย่โอเคเวสเสสเวสเวสมีเวสมีเวสอุ้ยกไม่เข้าเลยคินมันลแคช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 เวสเวสเยอะโนดเวสเยอะนดเวสเยอะนดเวสเยอะ้เหร มีครับมีครับมีโอเคไอ้เฮ้ยค่าค่าค่าไอ้ขี้ขนาดเล่นสไปเดอร์แมนยังสเต็ครัพไม่ทันเนีอ่ะสไปเดอร์แมนอะไรวะหัวตไคร้อะไรโอีคถ้าอยากได้พี่เล่นให้บิมเยอะๆเสาตอบโจทย์มงโชคใหญ่เสาตรงนั้น3โชใช่ไหมกตอจับได้จับได้จับได้จับเทงได้อ่าไหะ ไกลมากเลยวะเนาะไม่ทันชิ<ห>นได้นะผมชินได้นะไล่ไปได้ปะเดองไม่เอาไกลไกไม่เอาไกลตกละไม่ร่วงร่วง่วงเหรอนเดกนวอล์อล์กอีสมาวอล์อกวอล์อกล์อีวอลอดินมาแล้วนะโอเคคัมแบ็คคัมแบ็คคัมแบ็คัมแบ็คมไอวันคัมแบ็กคัมแบ็ดอ go away f o m my crowd โอเค just stay on my screen but also not engage e n g a e โอเค s do everything not t e อะ this call i g o y my b a โอเค แทงแมชัวด o อ t ตายโอเคกูเป็นเกียร์อะไรนะกล้องชื่ออะไรนะ DPS เกิดปะใช่ปะมองออก DPS กับนะตัวไหนมาร้อนไม่ได้รอเป็นเบลีรองเท้าเทนารอขี้มึงไม่ได้ไม่ใช่แทงกรบมา ไม่อยากตายแล้วฟังเข้าอ้างค่อยๆเดินมาสองหน้าจอแทนผมใจงานเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนตายบอกเพื่อนด้วยนะว่าเปลี่ยนอะไรอุ้ยมันมีไฟน์ัตแมนด้วยวะเป็นบอมป์ปะไฟน์ดัตแมนนะน่าจะเปบอมป์เพราะเป็นเจอฟ็อกบา๊กเป็นบอมป์จะบอมป์อาจจะเลบอมป์โอเคผมเจอพี่ต้องเคลียร์ลก็บั๊กส่วนใหญ่เล่นกับเลงอินไซต์ไฟฟ์โฟที่คือว่าอินไซต์หนออินไซต์หนอเฮ้ยใครพักอ่ะ โ h โ h โ o h เฮีย ho เฮียดนโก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 โโโโกัดลุนอนกัดลุนฟอนกัดลุนฟอนกัดลุนาฟอนกัดนด้อโถจโถจะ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 โโดอนล้านดอนล้านโอนล้าน ho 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 fake เลยมนเชก f a k เลมันเยชก f a เยมันเลยชกเสาระวังนะเสาระวังเสาะวงโ o โ o ho กเสายืดลูกเสาดนะลูกเสายดนะ โอโหก่อนโอโหโอสเปซเฟิร์นสเปซเฟิร์นสเปซเฟิร์สนอตอีเซนต์ตัวกนอตอีเซนต์ตัวกนอตอีเซนต์ตัวกไปโอ้ดีทุวนนัดี่ัวชกเราีแคบพีแคบพีแคบไว้ล้วโอ้ชีดบล็อกูชีดบล็อสเปซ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 เดนเกตเสาเสาพีคแคบฟูเสาพีคแคบฟูลเสาพีคเสาพีคฟิลเสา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 สเปซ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 เดนเกตเดนเกตเด ฮิวฮ yeah. uh ิว huh. ลุกอีสนชกอีนชกอีสนชกอีนชกหี ump, ่สามนอีนชกนะอีสนเชกไว้ด้วยน้ไว้ด้วยนทูชีสบอดสเปซดีครับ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 รอเดมดาวรอเดมดาวดีครับดีครับเปนรอเดมดาวเดนเกตฮิวฮิวฮิวนี้ฮิวมีฮิวอีฮิวมีวอล์กซาด์อินสเปซวอล์กซาวด์อินโดเดียมวอล์กซาวด์โซเดีมนะสเปซวอล์กซาว์ซเดียมนะสเวอก เดนเกตเดนเกตลุกอินไซด์อินไซด์โอูวินไซด์นอยิกแคบิแคบไว์หมดกูเชโดคิริบิเดิมคิริบิเดมคิริบิเดมเดลิฟเดลิฟเดลิฟแคชแคชแคชนเดินมากางโชกให้ระจักเนเกตเลยวิมาโดนใไปด้วยเลแคชแคชแคชไอตัวแพงปิงนะแพงไม่ับแพงไม่แต่มันแค